โอ้ย สวัสดีพี่น้องป้องปาย <laughs>
ปิดเครื่องไม่ทะเลย
แต่ บ้านน้องยาปองฝนตก ฟ้าฮ้อง ไฟดับ ตึ้มหนึ่ง เมืองฟ้าเลื่อมบักคักพี่น้อง แล้วไฟก็ดับตอนนี้นะ แต่อย่าหัวคัก หลาน
วีวียาม
หลานนะบ่ย้าน ฟ้าฮ้องนะ
เป็นดังดัง
แต่ป้าน่ะตื่นเสียงฟ้าฮ้องไฟดับตึ้มนะ ฮ้องตายวากๆ <laughs> เป็นจังใด หนุกหนานดี <laughs> เพื่อน มีความสุข โอ้ย ฟ้าเหลื่อม ตอนนี้เปิดโหมดเครื่องบินไว้อยู่เด้อ บ่ได้เสี่ยงต่ออันตราย โอ้ พี่น้องเบิ่งฟ้าเหลื่อม เออ ถ้าเบิ่งฟ้ามันเหลื่อมแบบ โอ้ย เป็นตาย้าน ฟ้าเหลื่อมดังมาบาดเดียวไฟดับตึบเลย ฟ้าลง จักสิลงแจใด เฮ้ย หลานน่ะบ่ย้านแล้ว แต่ป้าน่ะย้าน ลาวย่างได้แล้วสองก้าวแบบบ่จับฮาวนะ
โอ้ ย่างเลย เดี๋ยวเราลงย่างเลย
ฮ้อนบัดนี้
เดือนหน้า
เบิ่ง ฝนตกฟ้าฮ้อง หลานอารมณ์ดีเสย <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย ตกแฮงอีหลี ตกแฮงแล้วฟ้าก็ลง อยู่ในเฮือนน่ะมันบ่ได้ยินเสียงฝน คันออกมาข้างนอกแล้วมัน เฮือนครัวนี่มันได้ยิน โอ้ย ฟ้าเหลื่อมว่าซั่น โอ้ย ตกคักตกแหน่ ตกแฮง โอ้ พี่น้องก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาในบ้านน่ะ มันไม่ได้ยินเสียงฝนเลย เหมือนมันเนี่ย ไม่มีเสียงฝนเลย <laughs> ไป เฮาก็อยู่กับความฮ้อนอบอ้าวจนกว่าไฟสิมา